สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูริษา อินทร์คุ้ม รหัสนักศึกษา 64123471025 วันนี้จะมานำเสนอโครงงานสังคมไทยในบริบทโลก พระที่นั่งอนันตสมาคม เป็นธงพระบรมเดิมของพระราชวังดุสิต ชื่อที่มานะคะนำมาจากพระที่นั่งในพระบรมราชวังนะคะ พระที่นั่งอนันตสมาคมสร้างขึ้นในพุทธศักราช 2451 ในรัชกาลที่ 5 นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่สร้างไม่ทัน เสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าก็สวรรคต จึงสร้างต่อเสร็จแล้วในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมใช้เวลาสร้างทั้งหมด 8 ครั้ง เป็นอาคารทรงยุโรปล้วนนะคะ เป็นพระที่นั่งหินอ่อนเพียงองค์เดียวในประเทศไทยนะคะ ก่อสร้างโดยหินอ่อนสีขาว ชั้นหนึ่งจากคารา ประเทศอิตาลี ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาลี มีแรงบันดาลใจมาจากโดมวิหารเซนต์ปีเตอร์ แห่งนครรัฐวาติกัน และโบสถ์เซนต์ปอลแห่งลอนดอน สหรัฐราชอาณาจักรงานก่อสร้างทั้งหมดนะคะ มาจากแรงงานทั้งคนไทยและจีน ส่วนงานภายในนะคะ ตกแต่งด้วยศิลปะจากเฟรสโก้ค่ะ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลต่างๆ มาจากฝีมือช่างอิตาลีเป็นส่วนใหญ่ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ มีจุดเด่นโดมใหญ่ตรงกลาง ซึ่งทำจากทองแดง มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณ 15 เมตร และรวมไปถึงโดมย่อยอีก 6 โดมนะคะ แต่เนื่องจากสนิมทำให้เปลี่ยนสีเป็นสีเขียววอมน้ำเงินในปัจจุบัน สืบเนื่องพระที่นั่งต่างๆนะคะ ในพระราชวังดุสิตนะคะ ไม่เพียงพอนะคะ แก่การทำพระราชพิธีต่างๆ จึงเห็นควรให้สร้างพระที่นั่งองค์ใหม่นะคะ และพระราชมณเฑียรที่เรียกว่า หมู่อภินวนิเวศ ในบรมราชวังนะคะ สร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระชนกนาถนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้ทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถปรับปรุงรักษาต่อได้นะคะ จึงสร้างขึ้นใหม่นะคะ สถานที่นี้ให้พระราชวังนะคะ โดยมีเหตุของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ จึงกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างโดยตั้งอยู่ในทางทิศตะวันออกของพระที่นั่งอัมพรสถาน เพื่อใช้เป็นสถานที่เสด็จมหาสมาพระองค์นะคะ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์ในวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2451 นะคะ พร้อมทั้งพระราชทานชื่อที่นั่งพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ ซึ่งเป็นชื่อที่พระองค์ภายในอภินวนิเวศนะคะ พระบรมราชวังนะคะ สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ด้วยสภาพที่ทรุดโทรมยากแก่การบูรณะจึงได้การสำคัญนะคะ คือการเสด็จออกมหาสมาคมในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ครบรอบ 85 พรรษา พระที่นั่งองค์นี้จัดได้ว่าเป็นรัฐสภาแห่งแรกของประเทศไทย เนื่องจากในช่วงที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ได้ใช้พระที่นั่งองค์นี้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่ ณ อาคารรัฐสภาแห่งที่สอง ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆ พระที่นั่งองค์นี้ พระที่นั่งอนันตสมาคม ยังเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีและพิธีต่างๆ สำคัญมากมาย อาทิเช่น รับพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ